ครับก็สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้นะครับผม ว่างๆนะครับ ก็เลยมาทำ ชุดเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้ก็ทำเองนะครับ เป็น เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ ใช้ มอเตอร์ 24 โวลต์นะครับ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่นะครับ แทน ก็ใช้แทนเครื่องยนต์น้ำมันนะครับ เดี๋ยวมาดู นะครับ อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็ มันเป็น หัวจุดหัวต่อกับเครื่องตัดหญ้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ ที่ใช้น้ำมันนะครับ ผมก็แปลงนะครับเป็นใช้มอเตอร์แทนนะครับ อันนี้ก็ ทำเพจขึ้นมานะครับ ทำเพจขึ้นมาแล้วก็ข้างในก็เป็น เชื่อมติดผมเชื่อมติดกันเลยนะครับ เชื่อมติดกับตัวเพลาเครื่องตัดหญ้านะครับ เชื่อม แกนมอเตอร์นะครับ เชื่อมติดกับเพลาเครื่องตัดหญ้าเลยนะครับ แล้วก็ยึดน็อตสี่มุมนะครับ เพื่อไม่ให้ มอเตอร์ขยับได้นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์เล็กนะครับ เห็น ใน Lazada นะครับ มัน ถูกๆนะครับ ราคา 200-300 นะครับ เป็นมอเตอร์ 24 โวลต์นะครับ กี่วัตต์ไม่รู้นะครับ แต่เขาบอกว่า 7 ได้ถึง 7,000 รอบเลยนะครับ ก็เลยสั่งมาลองดูหน่อยนะครับ เห็นในคลิปใน YouTube ท่านอื่นเขาใช้มอเตอร์ใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ ผมไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ตอนนั้นน่าจะแพงก็เลย ลองสั่งตัวนี้มาดูนะครับ เป็นมอเตอร์จากจีนนะครับ สั่งมาใน Lazada ประมาณ 300 นะครับ 300 กว่าบาท 24 เป็นมอเตอร์ 24 โวลต์นะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็จะมี กล่องนะครับ เป็นกล่องควบคุม มอเตอร์นะครับ ก็จะมี volume หมุนปรับระดับความแรงของมอเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นกล่องเป็น ชุด control อยู่ข้างในกล่อง เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ จะเป็นชุด control นะครับ ควบคุมมอเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ทรานซิสเตอร์นะครับ ปรับระดับ ความเร็วของมอเตอร์นะครับ ก็หมุนปรับระดับเอานะครับ ใช้ไฟขนาด 24 โวลต์นะครับ นี่นะครับ ผมก็ประกอบเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขนาด 24 โวลต์ 15 แอมป์นะครับ ลูกนี้ 24 โวลต์ 15 แอมป์ฮาวนะครับ เพื่อจะมาใช้กับ เครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ อันนี้ก็สายไฟที่มาต่อกับแบตเตอรี่นะครับ โอเค นะครับ ก็มาพร้อมชุดจับนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคันเร่งที่ เอาไปต่อกับ เป็นเครื่องยนต์ตัดหญ้านะครับ เป็นชนิดน้ำมันนะครับ ก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าผมมาใช้ ตัว volume แทนนะครับ volume ปรับระดับมอเตอร์ ปรับเร็วปรับช้านะครับ ก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ถอดออกนะครับ หรือจะติดไว้ก็ได้นะครับ แต่ผม ดูแล้วมัน รกรุงรังนะครับ เกะกะ ถอดออกดีกว่าครับ จับแค่นี้พอนะครับ แล้วก็นี่สายสะพายนะครับ <laughs> เขาไม่มีแถมมานะครับ ก็ใช้ สายสะพายกีตาร์นะครับ มาดัดแปลงเอานะครับ อันนี้ก็เป็น cable tie นะครับ รัดเอานะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ เนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะครับ <laughs> มาดู จานตัดหญ้านะครับ อันนี้ เห็นมันสวยดีก็เลย สั่งมาใส่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวบัง หินบัง หญ้ากระเด็นใส่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเสียบให้ลองดู โอเคครับ ก็เสียบกับแบตเตอรี่แล้วนะครับเดี๋ยวมา test ให้ดูกันนะครับ มอเตอร์ 24 โวลต์นะครับ อันนี้เป็น volume ปรับ ระดับหนักเบานะครับ ปรับหนักเบาก็อยู่ที่ volume นะครับ แล้วแต่เราจะปรับ ก็ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่าถ่ายมือเดียวนะครับผมก็มาลอง test ให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ทำใช้เองนะครับ ไม่ได้ทำขายนะครับ ก็ มาลองใช้ดูนะครับ เนี่ยตัวนี้มอเตอร์เล็ก <laughs> นี่ตัวจิ๋วเลยนะครับ ไม่รู้มันใช้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า เปิดเมื่อกี้หมุนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปลองตัดหญ้ากันดูนะครับ ว่ามันจะตัดได้จริงไหมนะครับ ไปดูกันเลย